ฉันจะเตะคุณลงจากเวที แม่ปุ้ย TPN เล่าเบื้องหลังการประกวด Miss Universe 2023 มีนางงามอิจฉา แอนโทเนีย จะถีบให้ตกเวทีทำทุกอย่างไม่ให้ได้มง เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วสำหรับแอนโทเนียโพซิลรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Universe 2023 โดยแฟนนางงามต่างแห่ไปต้อนรับกันล้นหลามแน่นสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งแอนโทเนียก็ได้เผยความรู้สึกระบุว่าดีใจมากที่ได้กลับมาร่วมฉลองกับทุกคนย้ำทำเต็มที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองหรือประเทศ แต่เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนรู้ว่าเมื่อมีความฝัน ก็พร้อมจะสู้พร้อมกับยอมรับว่ายังไม่ move on แต่ก็ยินดีกับผู้ชนะ อย่างไรก็ตามก็มีบางเรื่องที่ทำให้แฟนนางงาม ถึงกับหูผึ่ง เมื่อปุ้ย ปิยาภรณ์หรือปุ้ย TPN ได้ออกมาพูดถึงเบื้องหลังการประกวด Miss Universe 2023 ที่ไม่มีใครรู้ โดยมีคนพูดถึงแอนโทเนียว่าเกลียดและจะทำทุกอย่างไม่ให้แอนโทเนียได้มง และถ้าแอนโทเนียได้มงจะกระโดดถีบให้ตกเวที ซึ่งแม่ปุ้ย TPN ได้เล่าเรื่องนี้ในระหว่างที่ไลฟ์ให้แฟนนางงาม ฟังซึ่งมีใจความว่า โอ้ยชิงดำกันทุกวินาทีลูกเมื่อวานนี้นั่งเมาส์กับแอนโทเนีย ถ้าไม่ระวังภาพลักษณ์มีเรื่องจะเมาส์ให้พวกเธอฟังเยอะแยะไปหมด เรื่องเบื้องหลังในกองแต่ละคนเป็นยังไงเพื่อนบางคนก็ดีๆรักกันเนาะเพื่อนบางคนก็ไร้กาจเมื่อวานเขาเล่าให้ฟังฉันจี๊ดและมีคนหนึ่งบอกว่าเกลียดแอนโทเนียไม่ชอบเลยฉันจะทำทุกวิธีทาง ให้แอนโทเนียไม่มงถ้ามงฉันอยากจะกระโดดถีบให้ตกเวทีแปลเป็นไทยนะอื้มฉันฟังแล้วขึ้นหน่อยแน่เสียดายมารู้ตอนที่จบการแข่งขันแล้ว ไม่งั้นน่าเป็นเรื่อง สีสันในกองนั้นสุดๆสนุกเดี๋ยวฉันจะทำภาพยนตร์บันทึกเหตุการณ์อย่าคิดนะว่าเป็นอินเตอร์แหมผู้หญิงอาอยู่ด้วยกันสองคนไม่มีปัญหาพอเกิน3ปั๊บทันทีคนที่พูดได้เข้ารอบไม้แหมเดียว ต้องขออนุญาตแอนโทเนียแล้ว จะมากระซิบบอกฉันฟังแล้ว ฉันจี๊ดแหมใหญ่นี่จะถีบลูกฉันตกเวทีเลยเหรอ แต่ก็ธรรมดาแหละบางคนก็แอ๊บทำเป็นแบบโอ้ยยอยแอนโทเนียสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับทุกคนเยอะนางงามประเภทนี้เยอะฉันดูออกหมดแหละไม่ต้องมาถามเลยทวีปไหนแม่ทวีปไหนแล้ว เรื่องนี้แม่รู้มาเหล่าๆนะจากพวก MD และผู้สื่อข่าว ในนั้นรู้จักกันแล้ว มาเมาส์ให้ฉันฟังนั่งเมาส์กันสนุกสนานหลายๆ คนมาบอกว่าคนนี้เมาส์แอนโทเนียด้วยนะถามว่ารู้ได้ไงเขาบอกว่าเมาส์ให้ได้ยินจะ